อ้าวนะครับทีนี้เรามาดูชุดสุดท้ายของตะปัจจัย สุดท้ายแต่มันไม่ใช่ท้ายสุดจริงๆนะครับ มันยังมีวิธีการแปลแปลตะปัจจัยเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ให้เราได้สังเกตว่าที่มันแปลมาแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เราก็สังเกตเอา สังเกตครับ แล้วก็สรุปเอาเองว่าที่ผมให้นักเรียนได้เห็นพร้อมทั้งตัวอย่างฝึกการแปลเนี่ยสำนวนตะปัจจัยมันเป็นยังไง สำเนียงเขาแปลนะเขาแปลยังไง ไม่ใช่ว่าสักแต่มานั่งดูและให้เข้าใจเฉพาะตัวบทเรียนนะเราต้องมองถึงอนาคตว่า อนาคตที่เราจะไปแปลตะปัจจัยเนี่ย ซึ่งเราจะต้องเจอทุกอย่างเลยนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้เห็นเนี่ยจะต้องเจอทั้งหมดเลย ตาปัจจัยที่จะเป็นวิเศษณะต่อไปนี้ เป็นวิเศษณะซ้อนวิเศษณะไม่มันยิ่งกว่าแผนซ้อนแผนอีก วิเศษณะซ้อนวิเศษณะนะครับ คือตาปัจจัยที่เป็นวิเศษณะกรรมวาจกด้วยแล้วก็เป็นวิเศษณะด้วยมีอนัพิหิตกตา ที่เป็นวิเศษณะด้วย โอ้โห พูดแล้วมันก็ เหลือเชื่อนะเอาลองมาดูตัวอย่าง อายังปุริโสอากเตนะมยาปุชิโตกเถติแปลว่าอายังปุริโสอันว่าบุรุษนี้ เสร็จแล้วในอาคเตนะมยาปุชิโตเนี่ยประโยคแบบนี้ครับเดี๋ยวขึ้นไป แปลประโยคสามงงเป็นไก่ตาแตกละ งงเลยนะครับเนี่ยแล้วเวลาแปลมันต้องแปลรวบอย่างเดียวนะผู้ นะคำว่าผู้ออกมาจากไหนออกมาจากที่ ปุชิโตเนี่ย ตาปัจจัยมันเป็นวิเศษณะเหมือนเดิมเหมือนที่เราแปลมาก่อนหน้านี้แปลว่าผู้ เสร็จแล้วมันยังไม่แปลตัวนี้เนี่ยครับผู้เสร็จแล้วมายาอันเรา อันเราปกติเราไม่มีตัวนี้ เราก็แปลได้เลยนะผู้อันเรา ถามแล้วใช่ไหมครับ ผู้อันเราถามแล้วทีนี้ ไอ้ตัวอนาภิหิตกตามันดันมีตัวขยายขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแทนที่จะแปลว่าถามแล้วไม่แปล ต้องแปลตัวขยายอนาภิหิตกตาก็คือตปัจจัยที่ขยายอนาภิหิตกตาออกไปอีก คือเป็นวิเศษณะของอนาภิหิตกตาเนี่ยที่มันยากเนี่ยยากแบบนี้ บางทีเห็นคำแปลครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ไอ้ตัวนี้นะมันเป็นวิเศษณะของมายา เห็นคำแปลเนี่ยผู้มาแล้วรู้เอาผู้มาแล้ว คิดได้หลายศัพท์แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคือคำแปลของ เอ่อมันเป็นวิเศษณะของมายานั่นเอง นี่คำว่าเป็นวิเศษณะของมายาคือมายาเป็นตติยาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะและอาคเตนะเนี่ยเป็นวิเศษณะของมายา เพราะเรามาเรามา เรามาเรามาบุรุษคนนี้เป็นคนถาม ถามใครถามเราซึ่งกำลังมา มันก็ยากเหมือนกันนะ ดูยังไงก็ดูไม่ออก สังเกตยังไงก็สังเกตไม่เห็น ตอนนี้จับเพียงว่า มายาเป็นอะไรเป็นเป็นวิภัตติอะไรครับตติยา อาคเตนะก็ต้องเป็นตติยา เมื่อมันเป็นตติยาวิภัตติ มันก็จะต้องเป็นวิเศษณะของมายาเท่านั้น เรื่องของเรื่องนะ ถ้าเป็นวิเศษณะตัวไหน วิภัตติมันจะต้องตรงกัน ลิงมันจะต้องตรงกัน วจนะมันจะต้องตรงกัน นะครับอย่างปุชิโตเป็นวิเศษณะของใครวิเศษณะของปุริโส มันก็ต้องมีลิงวจนะวิภัตติตรงกัน อาคเตนะเป็นวิเศษณะของมายา มันก็จะต้องมีลิงวจนะวิภัตติตรงกัน นะครับลิงวจนะวิภัตติเนี่ยสามคำเนี่ยครับ สามคำเนี่ย จำให้ดี ลิงวจนะวิภัตตินะลิงวจนะวิภัตติเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเพราะฉะนั้นสังเกตอ่ะสังเกตสังเกตให้ดี แปลนะครับอายังปุริโสอันว่าบุรุษนี้ อาคเตนะมยาปุชิโต ผู้อันเราอาคเตนะเนี่ยผู้มาแล้วปุชิโตถามแล้ว คือมันต้องอ่านหมดทุกคำนะ เพราะคำว่าผู้ตัวนี้นะครับ คำว่าผู้ตัวนี้ มันเป็นสำเนียงของอะไร ของใครครับ
ของ ผู้ผู้ผู้ของ
ของใคร
เตนะ
ฮะ
ผู้อันเราผู้อันเราปุริโส
มันเป็นสำนวนสำเนียงเสียงแปลของตัวไหนครับ
พยา
นี่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยฮะ ของอะไร
โส
ของอนาภิหิตกตาของปุริโส ยังผิด ของวิเศษณะ นั่นแหละก็รู้แล้วว่าวิเศษณะนะ
ของ
ถามว่าของตัวไหน
ของมายา
ของคำบาลีตัวไหน
มายา เสนาของมยา วิเศษณะของมยา
ซึ่งผมกำลังแปลคำแปลสามตัวนี้ นะคำแปลสามตัวนี้อาคเตนะมยาโพชิโต ถามว่า ผู้ตัวนี้เป็นคำแปลของหนึ่ง กอไก่อาคเตนะขอไข่มยาคอควายโพชิโต ฮะ กอไก่กอไก่คอควายกอไก่ขอไก่คอควายนะมันก็ถูกสิครับ ไหนใครใครอยากเป็นบ้างฮะ ฮะอยากเป็นไหม <laughs> สรุปแล้วมันเป็นคำแปลของอะไรครับสามตัวนี้ คำตอบที่ถูกต้องนะครับใครที่ตอบว่ามยานะครับ ผิดครับ ปุชิโตนะครับ นี่ คือขนาดว่าประโยคแบบนี้ที่ผมกำลังอธิบายให้ฟังนี้ เรายังมองไม่ออกนะถ้าไปเจอแบบมาเป็นชุดเป็นชุดเนี่ยเราก็จะเข้าใจยาก เพราะฉะนั้นพยายามทำความเข้าใจนะ แล้วมันมีผู้อีกตัวหนึ่ง นะ นี่ตัวนี้อีกผู้มาแล้ว มันมีสองผู้นะ คือปุจิโตเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ว่า ถ้ามันเป็นวิเศษณะของตัวไหนมันจะต้องมีอะไรครับตรงกัน มีอะไรครับ มีอะไร บอกไปแล้วนะมี ลิงวจนะ วิภัตตรงกันนะครับ มันจะต้องมีลิงมีวจนะมีวิภัตสามอย่างนี้ต้องตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับคำว่าผู้มาแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นคำแปลของอาคเตนะมันมีลิงเนี่ยนะครับลิงวจนะวิภัตตรงกันอยู่ในตัวส่วนผู้ตัวนี้มันเป็นคำแปลของปุชิโต ที่ปุชิโตเป็นวิเศษณะนะปุชิโตเป็นวิเศษณะของปุริโส ก็เลยแปลว่าผู้ผู้อันเราผู้มาแล้วแล้วก็ถามแล้วจริงๆแล้วก็แปลว่าผู้อันเราถามแล้วนั่นแหละ เพียงแต่มายามันมีวิเศษณะแทรกเข้ามาแบบนี้มันเจอประจำประจำและเจอเมื่อไหร่ก็งงเมื่อนั้นนะครับ งงตลอดระยะเวลาของการแปลอธิบายยังไงยังไงก็ยังเข้าใจยาก นะถึงตอนแปลจริงเราก็เข้าใจยากสรุปแล้วนักเรียนก็จะใช้ความจำเอา ถึงตรงแปลนั้นก็จะใช้ความจำนะครับ ก็ไม่เป็นไรให้รู้ไว้ก่อนนะบางรูปอาจจะถึงบางอ้อไปแล้วรู้แล้ว ถึงรู้ตอนนี้ตอนหน้ามันลืมก็ดีกว่าไม่รู้ นะครับ วิธีการแปลของประโยคนี้นาตั้งใจดูให้ดีอายังปุริโสอันว่าบุรุษนี้ อาคเตนะมยาปุชิโต อ่านพร้อมกันสามศัพท์เลยครับ อาคเตนะมยาปุชิโต ผู้อันเรามาแล้วถามแล้ว ผู้อันเรา
มาแล้วถามแล้ว
ผู้ออกมาจากปุชิโต อันเราออกมาจากมายาอาคเตนะ ผู้มาแล้วนะแล้วก็กลับไปเอาปุชิโตถามแล้ว เอาแบบนี้ไปก่อนนะ <coughs> เอาต่อไปมาดู แบบฝึกแปลบ้าง ข้อหนึ่งอายังมุนี ระเตหิปุกเลหิวันทิโต สับหลังเนี่ยนะครับวันทิโตปูชิโตมานิตาโอโลกิตาปุถามันอยู่ในข้อก่อนนู่นครับอยู่ข้อข้างบนนะ นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ข้อข้างบนนะ อยู่ข้อข้างบนทั้งหมดแล้วเพียงแค่ผมจับมันมาขยายเพิ่มมานิดนึง มากลับนิดนึงมันก็ยากขึ้นเนี่ยเห็นมาหยกหยกในหน้าเดียวกันยังไม่ได้ยังไม่ทันได้ไปไหน นะครับ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือว่าไอระเตหิคะเตหิปสันเนนะมุนเหนะอาคเตนะเนี่ยแปลว่าอะไรระเตหิแปลว่าอะไรครับ มองศัพท์เดิมมันมองศัพท์เดิมมันอระตะแปลว่า ยินดีแล้วนะยินดีแล้วนะครับ ระตะแปลว่ายินดีแล้วคตะแปลว่าอะไรฮะ
ไป
ไปแล้วปสันเนนะหรือปสันนะแปลว่า
ประสัน
ปสันนะแปลว่า
ประสานเนม
ปสันเนนะไม่ใช่ปสันเนน ตัวนี้แปลว่าเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใสนั่นแหละแต่แปลว่าเลื่อมใสแล้ว เลื่อมใสแล้วนี่โทษของการท่องยังไม่ถึงกิริยากิจนะมันนึกศัพท์ไม่ออกศัพท์นี้มันอยู่ในแบบทั้งนั้นนะครับ เลื่อมใสแล้วมุนเหนะมุนเหนะ
มรุณเห็นนะ
แปลว่าอะไรครับแปลว่า
มุนเห็น
หลงแล้ว หลงแล้วนะตัวนี้แปลว่าหลงแล้ว อ้าวอาคเตนะเนี่ยแปลว่ามาแล้ว นะทีนี้ศัพท์ข้างหลังนี่น่าจะแปลได้หมดแล้วเนาะแปลได้หมดหรือยังครับ วันที่โตแปลว่าไหว้ปูชิโตแปลว่าบูชามานิตาแปลว่า นับถือข้อสามนะนับถือโอโลกิตาแปลว่าแล ดูปุถาแปลว่าถามนะครับ ทีนี้ว่าในประโยคเหล่านี้ มันมีพหุวจนะอยู่ด้วย ตัวไหนที่เป็นพหุวจนะนะเราก็แปลปกตินะครับ เอาลองดูซิว่า จะพอแปลได้ไหมต้องแปลสักสองรอบหรือสามรอบนะประโยคแบบนี้ต้องแปล ย้ำบ่อยๆถึงจะเกิดความคล่อง แปลจากประโยคตัวอย่างก่อนนะครับอายังปุริโสพร้อมกันนะครับ อายังปุริโส อันว่าบุรุษนี้ อากาเตนะ มายาปุจิโต ผู้ อันเราผู้มาแล้วถามแล้ว กาเถ ติ ย่อมกล่าว อายังมุนี อันว่า ราเต หิปุคเล หิวัตถิโต ผู้ อันบุคคลทั้งหลายผู้ยินดีแล้วไหว้ แล้ว สมาธิ อันว่าพระเถระนี้ คาเต หิชาเน หิปุชิโต ผู้ นันทาติ ยอมยินดี อิเม ตาปัสสา อันว่า ดาบททั้งหลายเหล่านี้ ปัสสา ก็น่าจะพอมองเห็นนะ พอมองเห็นอยู่ในเรื่องของการแปลวิเศษณะตอนแรกว่าจะให้แปลสองรอบนะฟังเสียงแปลแล้วมีความมั่นใจ ผิดแค่สานารีแปลว่าเหล่านั้นเอาซะเต็มสูบเลย เอาต่อไปนะครับ มาดูตะปัจจัยที่ เป็นกรรมวาจกด้วย และเป็นวิเศษณะของสิ่งของ ต้นไม้ภูเขาจอมปลวกหรือนามธรรม นะมาอีกแล้วนามธรรมมาอีกแล้วให้แปลว่าอันอัน นะอันอันแล้วคืออันตัวหนึ่งเนี่ยออกมาจากที่มันเป็นวิเศษณะของ วัตถุสิ่งของหรือนามธรรม ส่วนอันตัวที่มีอยู่แล้วเป็นอันสำเนียงการแปลของตัวอนาภิหิตกตานะครับแล้วเป็นสำเนียงการแปลของ ตะปัจจัยนะครับซึ่งตรงนี้ความจริงมันต้องแยกแยกกันนะ มีแต่อันตัวนี้แหละ นะครับ มีแต่อันตัวนี้แหละเป็นสำเนียงการเสียงแปลของ ศัพท์วิเศษณะครับ คือเราดูประธานเป็นหลักแล้วเราออกสำเนียงแปลว่าอัน เหมือนตรงนี้อันว่าเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยผู้เนี่ยผู้คำว่าผู้เนี่ยเพราะว่าตัวประธานมันเป็นคน แต่ตรงนี้ตัวประธานมันเป็นสิ่งของมันเป็นนามธรรมก็แปลว่า อัน นะครับส่วนอันตัวนี้เป็นอันมาจากศัพท์บาลีที่มันมีอยู่ในนั้นแล้ว มีอยู่ในประโยคอยู่แล้วนะเป็นศัพท์บาลีครับเป็นตติยาวิภัตติเอกะก็ได้พหุก็ได้ดูให้ดี ส่วนแล้วนะเป็นคำแปลของตัวที่เป็นตปัจจัยนะครับ ยกตัวอย่าง ทารเกหิโอภคาสาขาปฏิประธานของประโยคนี้คือสาขาครับ วิเศษณะเนี่ยบางครั้งมันไปอยู่ข้างหน้าประธาน นี่นี่เขาเรียกว่าตัวขยายประธาน บางครั้งมันไปอยู่ข้างหน้าประธานบางครั้งมันอยู่ข้างหลังประธาน แต่หลักของวิเศษณะมีอยู่ว่าถ้าเป็นวิเศษณะของศัพท์ใดให้เรียงไว้หน้าศัพท์นั้น ถ้าเป็นวิเศษณะของศัพท์ใดให้เรียงไว้หน้าศัพท์นั้นอย่างนี้ สาขาเป็นประธานเมื่อสาขาเป็นประธานแล้วเนี่ย มันมีศัพท์อื่นที่มาเป็นวิเศษณะก็เรียงจับไว้เรียงข้างหน้าศัพท์นั้น นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสาขาสาขาอันว่ากิ่งไม้ทั้งหลาย ทารเกหิโอภคานี่เป็นวิเศษณะละของสาขาทารเกหิโอภคาอัน อันตัวแรกออกมาจากโอภคาเป็นวิเศษณะของสาขา อันตัวที่สองออกมาจากทารเกหินะอันเด็ก อันอันเด็กทั้งหลายโอภคานะหักแล้วปฏิตกแล้ว อันว่ากิ่งไม้ทั้งหลายอันอันเด็กทั้งหลาย หักแล้ว ตกแล้ว อันอันเด็กทั้งหลายหักแล้วตกแล้วอันอันนะครับเพราะฉะนั้นในประโยคที่เราจะฝึกแปลต่อไปนี้เนี่ย ตัววิเศษณะนะครับมันก็จะอยู่ข้างหน้านะ อ้าวอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมทำดำเอาไว้ให้ชัดเจน
ไป
นะประธานอยู่ในตำแหน่งนะครับตัวที่สามนี่เป็นประธานนะครับ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือ เราแปลสำเนียงวิเศษณะว่าอัน และตัวอนาภิตกตาว่าอันอีกนะมีอันอันสองครั้งนะครับ
โอเลี
กตังแปลว่าอะไรครับกตัง
กตัง กตัง
กระตังแปลว่าอะไรครับกระตัง กระทำแล้วต้องมีแล้วด้วยนะเพราะมันเป็นตาปัจจัย วิปัจจตินะมีคำแปลให้แล้วนะครับ ทานังอันว่าทานอันอันหญิงทั้งหลายให้แล้วโปรติย่อมเต็มนะ รุกโขนว่าต้นไม้มยาชินโนชินโน ชินโนตัดนะครับอันนี้ตัดแล้วนะ ตัดนะครับ ฮะ ให้แล้ว ข้อสามนะครับ ชินโนตัดข้อสี่ มันจีจียังไงนะก็จะชัดๆนะมันจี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 อยู่นั่นแหละโอ้ จาริไม่ใช่เจียเจียระเจียระเจียเจจีเจ เอ จาริโตแปลว่าประพฤติ ประพฤติประพฤติประพฤตินะ ตุมเหหีถ้าลงท้ายด้วยหีพหูจนะก็ใส่ทอไปด้วย จาริโต ประพฤตินะครับเอาสุดท้ายมนุเสนะกตังกตังมาอีกแล้ว ก็ทำแล้วนะสังกิริสติย่อมเศร้าหมอง อ้าวได้คำแปลทั้งหมดแล้วต่อไปนิมนต์แปลพร้อมกันจากประโยคตัวอย่างครับ สาขา อันว่ากิ่งไม้ทั้งหลาย อาราเก หิโอภาคา เอ๊ะรู้สึกว่าแปลด้วยความมั่นใจสูงนะ แหม